ครับ เอ่อคุณตาสอน ภาษา ภาษาอีสานครับ ผลไม้ยี่สิบอย่างครับ เช่น กล้วย
กล้วย
องุ่น
บักองุ่น
ฝรั่ง
บักสีดา
น้อยนา
บักเสียบ
ส้ม
บักส้ม
ส้มโอ
บักส้มโอ
ข้าวโพด
ข้าวโพด บักข้าวโพด
แตงโม
บักแตงโม
มะมะม่วง
บักม่วง
มะละกอ
บักฮุง
ชมพู่
บักส้มผู้
ทุเรียน
บักทุเรียน
เงาะ
เงาะ บักเงาะ
ฟักทอง
บักเอือ
แอปเปิ้ล
บักแอปเปิ้ล
ลิ้นจี่
บักลิ้นจี่
แก้วมังกร
แก้วมังกร
สับปะรด
บักนัด
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
มังคุด
มังคุด
ครบแล้วยี่สิบอย่างสวัสดีครับ